สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องราวจากสถาบันขงจื่อ ที่มหาวิทยาลัยแห่งชาติลาวหรือมช กันนะครับ
สวัสดีค่ะ
คือมีรายงานกิจกรรมที่น่าสนใจมากเข้ามาครับ เป็นเหตุการณ์วันที่ หก ตุลาคม สองพันยี่สิบห้า ที่ผ่านมา
อ๋อ ค่ะ
วันเดียวเลย สถาบันจัดงานสำคัญถึง สาม งานซ้อนกัน
ใช่ค่ะ สามงานใหญ่ ๆ เลยนะคะ
ครับ ทั้งฉลองวันครูแห่งชาติลาว ต้อนรับอาจารย์อาสาสมัครจีนชุดใหม่ แล้วก็มีพิธีเกษียณอายุของท่านรองฝ่ายลาวด้วย
ใช่ค่ะ เป็นวันที่เอ่อเรียกว่ากิจกรรมอัดแน่น แล้วก็มีความหมายหลากหลายมิติมากๆ
ครับ
ทั้งเรื่องการเชิดชูเกียรติ การสานต่อความร่วมมือ แล้วก็การอำลาคนสำคัญด้วย
อืมฮึ
การที่เรามาคุยกันวันนี้ก็คือจะพยายามสกัดเอาแบบว่าแก่นสำคัญหรือว่านัยยะที่มันซ่อนอยู่เบื้องหลัง การจัดงานทั้ง สาม งานในวันเดียวกันนี้นะคะ
ครับผม
ว่ามันสะท้อนภาพอะไรของสถาบันขงจื่อมชในปัจจุบัน
น่าสนใจมากครับ การรวม สาม พิธีสำคัญไว้ในวันเดียวแบบนี้อืมมันต้องมีเหตุผลหรือว่าสื่อความหมายอะไรบางอย่างแน่ ๆ
ค่ะ
เรามาเริ่มแกะรอยกันจากพิธีแรกก่อนเลยไหมครับ พิธีฉลองวันครูแห่งชาติ
ได้เลยค่ะ
ซึ่งปีนั้นเป็นการครบรอบปีที่ สามสิบเอ็ด ด้วย บรรยากาศในส่วนนี้เป็นยังไงบ้างครับ
บรรยากาศนี่คือเต็มไปด้วยความเคารพแล้วก็ความซาบซึ้งในพระคุณครูเลยค่ะ
ครับ
มีตัวแทนนักศึกษาขึ้นมาอ่านบทกวีอวยพรด้วยนะคะ ซึ่งอันนี้เป็นประเพณีปฏิบัติที่สะท้อนวัฒนธรรมการให้ความเคารพครูบาอาจารย์ที่เอ่อฝังรากลึกในสังคมลาวอยู่แล้ว
อ๋อครับ
การจัดงานวันครูครั้งนี้ก็เลยไม่ใช่แค่พิธีการเฉยๆ แต่มันเป็นการตอกย้ำคุณค่าของความเป็นครูจริง ๆ ค่ะ
การให้ความสำคัญกับครูถึงขนาดนี้ มีการกล่าวถึงบทบาทของครูไว้อย่างไรบ้างครับในงาน
อ๋อมีค่ะ
พอจะชี้ให้เห็นความคาดหวัง หรือว่ามุมมองที่สังคมมีต่อครูได้ไหมครับ
มีการกล่าวถึงแบบชัดเจนแล้วก็ให้เกียรติสูงมากเลยค่ะ มีคำกล่าวที่น่าสนใจหลายประโยคเลย
เช่นอะไรบ้างครับ
เช่น ครูคือหัวใจของการศึกษา ครูคือแม่พิมพ์ของชาติ ครูคือผู้ถ่ายทอดความรู้
อืม
แล้วก็ยังเปรียบครูเป็นเหมือนเข็มทิศนำทางชีวิตให้นักเรียนด้วยค่ะ
โอ้โห
คำพูดพวกนี้ไม่ใช่แค่คำสวยๆนะคะ แต่มันสะท้อนสถานะแล้วก็ความรับผิดชอบที่เอ่อยิ่งใหญ่ที่สังคมมอบให้กับครูจริง
ฟังดูแล้วบทบาทครูในสังคมลาวได้รับการยกย่องสูงมากจริง ๆ นะครับ
ๆ ใช่ค่ะ
แล้วในระดับผู้บริหารล่ะครับ มีใครได้กล่าวเสริมในประเด็นนี้ไหมครับ
มีค่ะทั้งหัวหน้าภาควิชาภาษาจีนฝ่ายลาว แล้วก็หัวหน้าภาควิชาภาษาจีนฝ่ายจีน
อ๋อ ทั้งสองฝ่ายเลย
ใช่ค่ะ ต่างก็ขึ้นกล่าวแสดงความรู้สึกในโอกาสนี้ด้วย การที่ผู้บริหารทั้งสองฝ่ายขึ้นกล่าวเนี่ย มันยิ่งเน้นย้ำถึงความเป็นแบบน้ำหนึ่งใจเดียวกันของสถาบัน
ครับ ในการให้ความสำคัญกับบุคลากรทางการศึกษาทุกคน ไม่ว่าจะมาจากฝ่ายไหนก็ตาม
การให้ความสำคัญกับครูบาอาจารย์ที่เป็นรากฐานเดิมนี่ชัดเจนมากนะคะ
ครับ และในขณะเดียวกันวันนั้นก็มีการมองไปข้างหน้าด้วย กับการต้อนรับบุคลากรชุดใหม่จากจีนเข้ามาเสริมทัพ
ใช่ค่ะ
ตรงนี้เป็นยังไงบ้างครับ บรรยากาศมันต่างจากช่วงเช้าไหม
ก็เป็นอีกบรรยากาศหนึ่งเลยค่ะ หลังจากช่วงที่เน้นการแสดงความเคารพต่อครูแล้วก็เปลี่ยนมาเป็นบรรยากาศของการต้อนรับที่เอ่ออบอุ่นแล้วก็มีความหวังกับอนาคต
ครับ
ท่านผู้อำนวยการสถาบันฝ่ายลาว คือท่านคำรุ่งจันทวงศ์นะคะ ท่านก็ขึ้นกล่าวต้อนรับ
อือฮึ
พร้อมกับแนะนำภาพรวมผลงานกิจกรรมต่างๆ ของสถาบันที่ผ่านมา
ครับผม
เหมือนเป็นการปูพื้นฐานให้ทีมงานใหม่ได้เห็นว่า เออ พวกเขากำลังจะเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งขององค์กรที่มีความเคลื่อนไหว แล้วก็มีเป้าหมายชัดเจนยังไง
เป็นการต้อนรับที่ให้ข้อมูลครบถ้วนดีนะครับ
ค่ะ
แล้วทางผู้อำนวยการฝ่ายจีนล่ะครับ ท่านเฝิงกวางฮาว มีบทบาทอย่างไรในส่วนนี้
ท่านเฝิงกวางฮาวก็ขึ้นกล่าวต้อนรับคณาจารย์ แล้วก็อาสาสมัครชาวจีนชุดใหม่อย่างอบอุ่นเหมือนกันค่ะ
ครับ
ท่านกล่าวสองวาระเลย คือทั้งต้อนรับในฐานะบุคลากรใหม่ แล้วก็แสดงความยินดีเนื่องในโอกาสวันครูแห่งชาติลาวด้วย ก็แสดงให้เห็นถึงการให้เกียรติซึ่งกันและกันนะคะ
แต่ที่น่าสนใจไปกว่านั้น คือผมได้ยินมาว่า ท่านผู้อำนวยการฝ่ายจีนเนี่ยไม่ได้แค่กล่าวต้อนรับเฉย
ใช่ค่ะ ใช่
ๆ แต่ยังถือโอกาสนี้ประกาศข่าวดีความสำเร็จล่าสุดของสถาบันด้วยใช่ไหมครับ
ถูกต้องเลยค่ะ
ตรงนี้น่าจะทำให้ทีมงานใหม่รู้สึกฮึกเหิมไม่น้อยเลย
เป็นการสร้างขวัญกำลังใจที่ดีมากเลยค่ะ ท่านเฝิงกวางฮาวเนี่ยแจ้งให้ทุกคนทราบถึงความสำเร็จที่เพิ่งเกิดขึ้นสดๆ ร้อนๆเลย
ครับ เรื่องอะไรครับ
คืออาจารย์ชาวลาวผู้สอนภาษาจีนของสถาบันขงจื่อมชท่านหนึ่งนะคะ ได้ไปเข้าร่วมการแข่งขัน
อ๋อ มีการแข่งขันด้วย
ใช่ค่ะ ชื่อการแข่งขันรูปแบบการสอนภาษาจีนแห่งเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ประจำปี สองพันยี่สิบห้า จัดช่วงปลายเดือนกันยายนที่ผ่านมานี่เอง
การแข่งขันแบบนี้น่าสนใจมาก หัวข้อคืออะไรครับ เหมือนจะเกี่ยวกับเทคโนโลยีด้วย
ใช่เลยค่ะ หัวข้อคือ เพิ่มความสามารถการสอนโดยให้ปัญญาประดิษฐ์นำทางหรือ Enhancing Teaching Ability Guided by Artificial Intelligence
โอ้โห เอ ไอ เลย
ค่ะ นี่คือจุดที่น่าจับตามากแล้วผลการแข่งขันก็คือ อาจารย์จากสถาบันขงจื่อมชของเราเนี่ย คว้าแชมป์รางวัลชนะเลิศมาได้สำเร็จ
สุดยอด
และยังไม่พอค่ะ ยังได้รับรางวัลการออกแบบการสอนดีเด่นหรือ Excellent Teaching Design Award มาอีกหนึ่งรางวัลด้วย
โห ได้ทั้งชนะเลิศ ทั้งออกแบบดีเด่นในหัวข้อเกี่ยวกับ เอ ไอ ด้วย
ใช่ค่ะ
แสดงว่าสถาบันนี้ไม่ได้เน้นแค่การสอนภาษาแบบเดิมๆแล้วใช่ไหมครับ
คือความสำเร็จนี้มันน่าสนใจตรงหัวข้อการแข่งขันเลยนะคะ เพิ่มความสามารถการสอนโดยให้ปัญญาประดิษฐ์นำทาง
ครับ
มันไม่ใช่แค่สอนภาษาจีนธรรมดาแล้ว แต่มันชี้ว่าสถาบันขงจื่อมชกำลังมุ่งไปสู่การผสานเทคโนโลยีล้ำสมัยเข้ากับการเรียนการสอนอย่างจริงจัง
อือฮึ
แล้วการที่ได้ทั้งรางวัลชนะเลิศแล้วก็รางวัลออกแบบดีเด่นเนี่ย มันบ่งบอกถึงคุณภาพที่ไม่ธรรมดาเลยนะคะ ในการพัฒนาหลักสูตรแล้วก็วิธีการสอน
ครับ
ซึ่งท่านผู้อำนวยการฝ่ายจีนก็เน้นย้ำด้วยว่า ความสำเร็จนี้เกิดจากความร่วมมือร่วมใจ แล้วก็ความเอาใจใส่ของคณาจารย์ทั้งฝ่ายลาวแล้วก็ฝ่ายจีนเลยค่ะ
เป็นการผสมผสานที่ลงตัวมากครับ ระหว่างความเชี่ยวชาญของบุคลากรกับเทคโนโลยีสมัยใหม่
ใช่ค่ะ
มันทำให้เห็นภาพเลยว่าสถาบันกำลังปรับตัวแล้วก็พัฒนาไปในทิศทางไหน
อืม
แล้วทางฝั่งอาจารย์อาสาสมัครที่เพิ่งมาถึงใหม่ล่ะครับ มีตัวแทนได้กล่าวอะไรบ้างไหมเกี่ยวกับความรู้สึกหรือความคาดหวัง
มีค่ะ อาจารย์หวังเหมิง ซึ่งเป็นตัวแทนของคณาจารย์แล้วก็อาสาสมัครชาวจีนชุดใหม่เนี่ย ท่านก็ได้ขึ้นกล่าวขอบคุณ
ครับ
ขอบคุณคณะผู้บริหาร คณาจารย์ฝ่ายลาวสำหรับการต้อนรับที่อบอุ่นมากๆ
อือหือ
ท่านบอกว่าแม้จะมาปฏิบัติหน้าที่ในต่างแดน แต่ก็รู้สึกอบอุ่น ปลอดภัย เหมือนกับได้มาอยู่ที่บ้านของตัวเองเลย
โอ้โห ฟังแล้วดีจัง
ค่ะคำกล่าวนี้ก็สะท้อนให้เห็นถึงบรรยากาศภายในสถาบันนะคะ ที่น่าจะส่งเสริมการทำงานร่วมกันได้เป็นอย่างดีเลย
บรรยากาศดูน่าทำงานร่วมกันจริง ๆ ครับ ทั้งการให้เกียรติบุคลากรเดิม ต้อนรับคนใหม่ ด้วยความสำเร็จที่น่าภูมิใจ
ค่ะ
ทีนี้จากบรรยากาศแห่งการเริ่มต้นและความหวัง ก็มาถึงอีกช่วงอารมณ์หนึ่ง
ใช่ค่ะ
คือพิธีที่ สาม ซึ่งเป็นเรื่องของการอำลาการส่งต่อภารกิจ พิธีประกาศการเกษียณอายุราชการ
ใช่ค่ะ เป็นพิธีประกาศการพักรับบำนาญของท่านรองผู้อำนวยการสถาบันขงจื่อฝ่ายลาว คือท่านนางมณีสุขเจียมศรีสุราช
ครับผม
ซึ่งถือเป็นบุคคลสำคัญของสถาบันเลยนะคะ การจัดพิธีนี้ในวันเดียวกันเนี่ย ก็อาจจะมองได้ว่าเป็นการให้เกียรติอย่างสูงสุด
อืม
แล้วก็เป็นการส่งท่านอย่างสมเกียรติ ท่ามกลางเพื่อนร่วมงานแล้วก็ผู้บริหารระดับสูงด้วยค่ะ
การจัดลำดับพิธีแบบนี้ก็น่าสนใจนะครับ เริ่มจากวันครู ต้อนรับคนใหม่ แล้วก็อำลาผู้ใหญ่
ค่ะ
ใครเป็นผู้ดำเนินการในส่วนนี้ครับ
ผู้ที่ทำหน้าที่อ่านข้อตกลงจากรัฐมนตรีกระทรวงศึกษาธิการและกีฬานะคะ ว่าด้วยการอนุมัติให้ท่านรองมณีสุขพักรับบำนาญ
ครับ
คือท่านคำเฟืองล่อวันไซ ซึ่งท่านดำรงตำแหน่งหัวหน้าห้องการจัดตั้งและพนักงานของมช
อ๋อ ครับ
การให้ผู้บริหารระดับนี้มาเป็นผู้อ่านเองก็แสดงถึงความสำคัญของพิธีนี้เหมือนกันค่ะ
แล้วท่านรองมณีสุขผู้ซึ่งเป็นหัวใจของพิธีนี้ ท่านได้กล่าวอะไรบ้างครับ เชื่อว่าน่าจะเป็นช่วงเวลาที่เอ่อเต็มไปด้วยความรู้สึกนะครับ
ท่านได้ขึ้นกล่าวแสดงความรู้สึกค่ะ ท่านเล่าถึงเส้นทางการทำงานที่ผ่านมาได้เอ่อน่าประทับใจมาก
ครับ
ท่านเล่าว่าเติบโตมาจากครอบครัวปัญญาชน แล้วก็ได้อุทิศชีวิตการทำงานทั้งหมด ให้กับการศึกษาเพื่อสร้างบุคลากรที่มีคุณภาพให้กับประเทศชาติ
อือหือ
ท่านกล่าวด้วยความรู้สึกภาคภูมิใจแล้วก็เอิบอิ่มใจอย่างยิ่งเลยค่ะ ในอาชีพครูแล้วก็ภารกิจที่ได้ทำมาตลอด
ฟังเรื่องราวของท่านรองมณีสุขแล้วทำให้เห็นภาพความผูกพันกับวงการศึกษามายาวนานจริงๆ
ค่ะ
การเติบโตในครอบครัวปัญญาชน สู่การเป็นผู้สร้างคน มันสะท้อนคุณค่าที่สถาบันหรือสังคมเราให้กับการศึกษาได้ชัดเจนเลยนะครับ
ใช่เลยค่ะ
และผลงานที่ท่านภูมิใจที่สุดที่สถาบันขงจื่อนะครับ คือเรื่องไหนท่านได้กล่าวถึงไหม
ท่านกล่าวถึงค่ะ ผลงานที่ท่านรู้สึกภาคภูมิใจเป็นพิเศษ ในช่วงที่ปฏิบัติหน้าที่ที่สถาบันขงจื่อเนี่ย
ครับ
ก็คือการได้มีส่วนร่วมในการชี้นำติดตาม แล้วก็ผลักดันนักศึกษาสาขาครูภาษาจีน หลักสูตรปริญญาตรีระบบ สอง plus สอง
อ๋อ หลักสูตรสอง plus สอง
ใช่ค่ะ จนสามารถสำเร็จการศึกษาออกไปเป็นรุ่นแรกได้สำเร็จ
โอ้โห
ซึ่งการสร้างบัณฑิตรุ่นแรกในหลักสูตรลักษณะนี้นี่ถือเป็นความสำเร็จที่สำคัญมากๆของสถาบันนะคะ แล้วก็เป็นเครื่องยืนยันถึงความพยายามความทุ่มเทของท่าน แล้วก็ทีมงานเลยค่ะ
การบุกเบิกหลักสูตรใหม่จนสำเร็จรุ่นแรกได้เนี่ยไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะครับ
ไม่ใช่เลยค่ะ
มันต้องอาศัยการประสานงานการสนับสนุนอย่างมากทีเดียว
ใช่ค่ะ
ท่านได้กล่าวขอบคุณใครเป็นพิเศษไหมครับ
แน่นอนค่ะ ความสำเร็จนี้ไม่ได้เกิดจากคนคนเดียวอยู่แล้ว
ครับ
ท่านรองมณีสุขก็ได้ใช้โอกาสนี้กล่าวขอบคุณบุคคลหน่วยงานต่างๆ ที่มีส่วนสำคัญ
อือหือ
ทั้งคณะนำของมหาวิทยาลัยแห่งชาติลาว คณะนำของสถาบันขงจื่อเอง
ครับ
รวมถึงเพื่อนร่วมงานทุกคน ทั้งชาวลาวแล้วก็ชาวจีนที่ได้ให้การสนับสนุน ช่วยเหลือแล้วก็ทำงานร่วมกับท่านมาเป็นอย่างดีตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา
อืมคำขอบคุณนี้ก็สะท้อนถึงวัฒนธรรมองค์กรที่เน้นการทำงานเป็นทีม แล้วก็ความร่วมมือระหว่างประเทศได้เป็นอย่างดีเลยครับ
เป็นภาพที่ครบถ้วนมากค่ะตั้งแต่การวางรากฐาน การพัฒนาด้วยนวัตกรรม แล้วก็การส่งต่อภารกิจอย่างมีเกียรติค่ะ
ค่ะ แล้วในภาพรวมของงานทั้งหมดล่ะครับ มีการกล่าวสรุปหรือให้ข้อคิดอะไรจากผู้บริหารระดับสูงของมหาวิทยาลัยไหมครับ
มีค่ะ ถือเป็นช่วงสำคัญเลยนะคะ เป็นการสังเคราะห์แล้วก็ให้ทิศทางเลย
ครับ
ท่านรองอธิการบดีมหาวิทยาลัยแห่งชาติลาว คือท่านทองสุขแก้วมณี
อ๋อ ท่านรองทองสุข
ใช่ค่ะ ท่านได้ให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธี แล้วก็กล่าวสรุปปิดท้าย ท่านได้กล่าวเชื่อมโยงทั้ง สาม วาระที่จัดขึ้นในวันนั้น เข้าด้วยกันได้แบบน่าสนใจมากค่ะ
ท่านรองอธิการบดีเน้นย้ำประเด็นไหนเป็นพิเศษครับ จากทั้ง สาม เหตุการณ์นี้
ท่านย้ำถึงความสำคัญของครูอีกครั้งค่ะ
ครับ
ตอกย้ำแนวคิดที่ว่าครูคือหัวใจของการศึกษา แม่พิมพ์ของชาติ ผู้ถ่ายทอดความรู้ แล้วก็เข็มทิศนำทาง
อือฮึ
ซึ่งก็สอดคล้องกับพิธีฉลองวันครูในช่วงเช้าเลย
ใช่ครับ และท่านก็ยังเชื่อมโยงไปถึงเรื่องความสำเร็จด้าน เอ ไอ ที่พูดถึงในพิธีต้อนรับด้วยนะครับ
ครับ เชื่อมโยงยังไงคะ
ท่านตีความว่าการนำปัญญาประดิษฐ์มาใช้เนี่ย ก็คือรูปแบบหนึ่งของการใช้สติปัญญาในการสร้างสรรค์พัฒนางาน
อ๋อ ครับครับ
ซึ่งเป็นสิ่งที่ควรส่งเสริมค่ะ
เป็นการเชื่อมโยงที่ชาญฉลาดนะคะ แล้วท่านมีสารอะไรส่งถึงนักศึกษาแล้วก็คณาจารย์ทั้งเก่าและใหม่บ้างคะ
สำหรับนักศึกษานะครับ ท่านก็กระตุ้นให้เห็นคุณค่าของการศึกษา แล้วก็ใช้โอกาสที่อยู่ในรั้วมหาวิทยาลัยให้เต็มที่ครับ
ครับ
ในการเรียนรู้ค้นคว้าเพื่อความสำเร็จของตัวเองในอนาคตครับ
อือฮึ
ส่วนคณาจารย์แล้วก็อาสาสมัครชาวจีนชุดใน ท่านก็ได้กล่าวขอบคุณอย่างเป็นทางการเลยค่ะ
ครับ
ที่เสียสละเดินทางมาจากประเทศจีน เพื่อมาช่วยพัฒนาการเรียนการสอนภาษาจีนที่นี่ อันนี้เป็นการแสดงความขอบคุณในระดับมหาวิทยาลัยเลยนะครับ
และแน่นอนว่าท่านต้องกล่าวถึงผู้เกษียณอายุ อย่างท่านรองมณีสุขด้วย ถูกต้องค่ะ ท่านรองอธิการบดีได้กล่าวขอบคุณ แล้วก็แสดงความรับรู้ในคุณูปการของท่านนางมณีสุขเจียมศรีสุลาดอย่างจริงใจเลยค่ะ
ครับ
ท่านกล่าวถึงภารกิจ ผลงานที่ท่านรองได้สร้างไว้ตลอดระยะเวลาการทำงานที่ยาวนานถึง สามสิบแปด ปี
สามสิบแปด ปี
ใช่ค่ะ ท่านเน้นย้ำว่ามหาวิทยาลัยแล้วก็สถาบันขงจื่อจะจดจำคุณงามความดีผลงานเหล่านี้ไว้ตลอดไป
โอ้โห
เป็นการให้เกียรติแล้วก็ระลึกถึงคุณความดีที่เอ่อน่าประทับใจมากค่ะ
สามสิบแปด ปี เป็นตัวเลขที่สะท้อนความทุ่มเท การอุทิศตนเพื่อการศึกษาอย่างแท้จริงนะครับ
มาก ๆ ค่ะ
ฟังเรื่องราวทั้งหมดแล้ว พอจะสรุปภาพรวมหรือแก่นสำคัญที่เราได้จากการสำรวจกิจกรรมในวันนั้นว่าอย่างไรได้บ้างครับ
ถ้าให้สรุปแก่นสำคัญนะคะ ที่ได้จากการเจาะลึกกิจกรรมวันนั้นเนี่ยเอ่อคิดว่ามีหลายประเด็นที่เด่นชัดเลยค่ะ
ครับ
สอง คือการผสมผสานที่น่าสนใจมาก ระหว่างการรักษาประเพณีอย่างวันครู กับการก้าวไปข้างหน้าด้วยเทคโนโลยี คือเรื่อง เอ ไอ ในการสอน แล้วก็ความร่วมมือระหว่างประเทศ
ครับผม
สาม คือภาพสะท้อนของความร่วมมือที่ดีแล้วก็แน่นแฟ้นระหว่างลาวกับจีน ภายในสถาบันขงจื่อแห่งนี้
อือฮึ
และ สี่ คือการเชิดชูเกียรติ แล้วก็ยอมรับในความทุ่มเทของบุคลากร อย่างกรณีของท่านรองอมณีสุข ที่ทำงานรับใช้ด้านการศึกษามายาวนานถึง สามสิบแปด ปี ซึ่งเป็นแบบอย่างที่สำคัญมากค่ะ
ทั้งหมดนี้มีความหมายเชื่อมโยงกันอย่างไรบ้างครับ เหมือนได้ยินว่าท่านรองอธิการบดี มีการกล่าวถึงเทศกาลสำคัญของจีนในช่วงนั้นด้วย
ใช่ค่ะค่ะ ในตอนท้ายของการกล่าวสรุป ท่านรองอธิการบดีได้กล่าวอวยพรเนื่องในโอกาสเทศกาลไหว้พระจันทร์ หรือบุญไหว้พระจันทร์ของจีนนะคะ
อ๋อครับ
ซึ่งเป็นช่วงเวลาใกล้เคียงกันพอดี ท่านก็อวยพรให้ทุกคนมีความสุข ความสำเร็จ
ครับผม
ซึ่งเทศกาลไหว้พระจันทร์เนี่ยมันเป็นสัญลักษณ์ของความสามัคคี การอยู่พร้อมหน้าพร้อมตากัน
อื ม
การที่ท่านหยิบยกเรื่องนี้ขึ้นมาปิดท้าย ก็อาจจะตีความได้ว่าเป็นการเน้นย้ำถึงความปรารถนาดี ความสัมพันธ์อันดี แล้วก็ความสามัคคีระหว่างบุคลากรทั้งชาวลาว แล้วก็ชาวจีน ภายในสถาบันนั่นเองค่ะ
เป็นการปิดท้ายที่ทั้งอบอุ่น แล้วก็มีความหมายลึกซึ้งจริง ๆ ครับ
ค่ะ สรุปได้ว่าการจัดงานทั้ง สาม พิธีในวันเดียวกันที่สถาบันขงจื่อมช เมื่อวันที่ หก ตุลา สองพันยี่สิบห้า เนี่ย ไม่ใช่แค่การดำเนินกิจกรรมตามปฏิทิน
ใช่ครับ ไม่ใช่แค่นั้น
แต่เป็นการสื่อสารเชิงสัญลักษณ์ที่สะท้อนภาพใหญ่หลายด้านเลย ทั้งความสำคัญของการศึกษา การให้เกียรติครู การเปิดรับบุคลากรใหม่ การผสานเทคโนโลยี ความร่วมมือระหว่างประเทศ แล้วก็การยกย่องผู้ทำคุณประโยชน์มายาวนานด้วย
ถูกต้องเลยครับ มันแสดงให้เห็นภาพรวมของสถาบันที่มีความเคลื่อนไหว มีทั้งการรักษาคุณค่าเดิม การพัฒนาสิ่งใหม่ และก็การให้ความสำคัญกับทรัพยากรบุคคลในทุกช่วงวัยของการทำงานเลยครับ
เรื่องราววันนี้ให้แง่คิดเยอะมากเลยครับ โดยเฉพาะความสำเร็จในการนำ เอ ไอ มาใช้ในการแข่งขันด้านการสอนภาษาจีน
ค่ะ เรื่องนี้น่าสนใจจริง ๆ มันชวนให้เราต้องมองไปข้างหน้าจริง ๆ ทีนี้ผมอยากจะลองโยนคำถามทิ้งท้ายไว้ให้เอ่อผู้ที่ติดตามฟังเราได้ขบคิดกันต่อ
คำถามว่าอย่างไรคะ
จากความสำเร็จที่เราเห็นกันไปเนี่ยนะครับทำให้คิดว่าในอนาคตเนี่ยเทคโนโลยีปัญญาประดิษฐ์หรือ เอ ไอ มันจะเข้ามามีบทบาทในการกำหนดทิศทาง หรืออาจจะถึงขั้นเปลี่ยนแปลงรูปแบบความร่วมมือด้านการศึกษาภาษา ในสถาบันลักษณะนี้อย่างสถาบันขงจื่อมช มากน้อยแค่ไหน
อืม
มันจะเปลี่ยนโฉมหน้าการเรียนการสอน หรือว่าความสัมพันธ์ระหว่างผู้สอนกับผู้เรียนไปอย่างไรบ้าง
เป็นคำถามที่ท้าทายแล้วก็น่าติดตามมาก ๆ เลยค่ะ
ครับ
แล้วก็อาจจะมีอีกมุมหนึ่งด้วยนะคะ ที่เชื่อมโยงกับการเกษียณอายุของบุคลากรที่ทรงคุณค่าอย่างท่านรองอ้อมมณีสุข
ครับ อือฮึมุมเลยครับ
ก็คือสถาบันจะมีกลไกหรือว่าวิธีการยังไงในการสืบทอดเจตนารมณ์ แรงบันดาลใจ แล้วก็คุณูปการที่บุคลากรรุ่นบุกเบิกได้สร้างเอาไว้
ครับ
ให้มันส่งต่อไปยังคณาจารย์รุ่นใหม่ ทั้งชาวลาวแล้วก็ชาวต่างชาติที่เข้ามา เพื่อให้การพัฒนามันเป็นไปอย่างต่อเนื่องแล้วก็ยั่งยืน
อ๋อ
ไม่ใช่แค่พึ่งพาเทคโนโลยีเพียงอย่างเดียว
จริงด้วยครับ การส่งต่อจิตวิญญาณ แล้วก็คุณค่าจากรุ่นสู่รุ่น ก็เป็นโจทย์ที่สำคัญไม่แพ้การนำเทคโนโลยีใหม่ๆ เข้ามาปรับใช้เลยนะครับ
ใช่เลยค่ะ
วันนี้เราได้เจาะลึกเรื่องราวที่ทั้งน่าสนใจ แล้วก็ให้ข้อคิดมากมายจากสถาบันขงจื่อ มหาวิทยาลัยแห่งชาติลาว
ค่ะ
หวังว่าการพูดคุยของเราจะเป็นประโยชน์แล้วก็กระตุ้นมุมมองใหม่ๆ ให้กับผู้ฟังนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ